ให้ดูภาพการทำงานของอสม.กันนะคะ นี่ค่ะ ลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้านแบบนี้เลย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.บ้านตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะตรวจวัดไข้ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด -19 หลังตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 9 คน แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ 151 คนนะคะ ขณะเดียวกันการเข้าออกหมู่บ้านก็ต้องมีการตั้งจุดตรวจเพื่อดูแลการเข้าออกอย่างเข้มงวด นางสาวไพรินรายขุนทศและนางสาวพรมณีเพียซ้ายค่ะอสม.หมู่ที่ 12 ยังคงทำหน้าที่เป็นด่านหน้าตรวจวัดไข้ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ คอยสอบถามอาการแล้วก็ทำหน้าที่ในการประสานงานระหว่างผู้กักตัวกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะโดยอสม.1 คนก็ต้องดูแลประชากรถึง 10 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ
เราก็มาเยี่ยมตอนเช้าก็มาดูมาถามอาการเขา ว่ามีไข้มีอะไรไหมให้สังเกตอาการเจ้าของ ผู้ที่กักตัวนะ
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่แบบ นะ
ถ้าเขาขาดเหลืออะไรก็ให้เขาประสานงานกับเราอีกที เรื่องอาหารการกินหรือว่าเจ็บป่วยอะไรให้ติดต่ออสม.ได้ตลอดเวลาค่ะรีบแจ้ง
ถ้ามี รีบแจ้ง รีบแจ้งทันทีมีอาการอะไรรีบแจ้งทันที
จ้ะ
เราก็มาดูแลตลอด
โดยชาวบ้านในชุมชนนะครับต้องมีการปรับตัวในระยะแรกของการปิดหมู่บ้าน ค่อนข้างกระทบต่อการดำเนินชีวิตเนื่องจากว่าบางคนไม่ได้กักตุนอาหารเอาไว้ ร้านค้ายอดขายก็ลดลงด้วยนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านยังตื่นตระหนกอยู่กับข่าวคนในชุมชนติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะฮะ